ใครกระโดดเสร็จแล้วมาเปลี่ยนนี่มาช่วยลากรอบนะ
ครับ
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 เอาให้มันเสร็จเร็วๆ
ชุดนี้เพิ่งลากเสร็จมา
นี่ชุดสุดท้ายแล้วใช่ไหม
หงายมือ ไป วิ่ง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  ดูเวลาเขาวิ่งมาคนนึงก็ลุกเลย คอย
แล้วไปนู่นเลย
ย่อเขา หายมือ กำ ไป เอีย
ของเสาด้วยของเสา
มาวิ่งมาละโดดยัง ฮะ กินที่ไหนอ่ะเดี๋ยวให้นักเรียนเขากินก่อน เดี๋ยวให้นักเรียนเขากินก่อนคอยคอยคอย ลากยัง คนกี่เที่ยว ห้าห้าไป มานี่มานี่มานี่
ไปไปไปเร็ว
ไปนั่งต่อท้ายเลยไป
โดดโดดแล้ว โดดแล้วโดดยังโดดยัง เออโดดแล้วโดดแล้วไปอยู่นู่นกินน้ำเสร็จแล้วไปอยู่นู่นเลยนะ ไปช่วยอยู่นู่นอ่ะไม่ลากไม่อะไรก็ไปอยู่นู่น หายมือ กำหมวกอ่ะ ให้น้องเขากินก่อน ให้น้องเขากินก่อน เดี๋ยวก็ไปกินเราเราไปแอบกินของเขา น้ำเนี่ย เราไปแอบกินก็ค่อยๆให้เขากินก่อน เฮ้ย มาให้นั่งเหรอ ฮะนั่งบนตัว เอีย